โอเคครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Mercedes-By Amnat ครับวันนี้โอกาสพิเศษนะครับพามารู้จักกับกลุ่ม Mercedes-Benz กลุ่มหนึ่งที่ชื่อแบบ น่าเข้ามาร่วมกลุ่มมากเลยครับขออนุญาตพี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับโอ๊กนะครับ เป็นแอดมินกลุ่มHappyBenz นะครับ
อ่าฮะทำไมถึงตั้งชื่อว่า HappyBenz ครับพี่
เพราะว่า HappyBenz เนี่ยเราต้องการสื่อให้ผู้ใช้เห็นว่าเราขับรถเบนซ์แล้วเรา happy ครับ
เห็นหลายๆกลุ่มอาจจะมีดราม่าแบบอุ้ยรถ Benz เสียอย่างนั้นอย่างนี้ไป BM ไป Audi ไปนู่นไปนี่แต่สุดท้ายอ่ะมันจะมีกลุ่มหนึ่งที่แบบ
ครับ
รถมันซื้อมามันมีโอกาสเสียใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับรถที่เราซื้อมาเนี่ยเราต้องดูแลรักษานะครับเพราะว่าเรารถเราเนี่ยอายุมากแล้วนะครับก็เหมือนคนแก่เนาะ
อ่า ครับ ครับ
เราก็ต้องดูแลกันไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถทุกคันที่ในกลุ่มเนี่ยซื้อมาซ่อมทุกคันนะครับเราต้องดูแลทำใจทุกคันทำใจไว้แล้วนะครับ
ทำใจไว้แล้ว อ่า แต่ซ่อมแล้วมีความสุข
ซ่อมแล้วเรามีความสุขนะครับเราซ่อมให้เราได้ใช้ยาวๆนะครับให้ได้ไม่ต้องไปกินข้าวลิงเนาะ
อืม <laughs> ครับ
นะ
แต่กินข้าวลิงบางครั้งมันก็มีเสน่ห์ของมัน
เสน่ห์ของมันใช่
มันมีเรื่องราวให้เราพูดแบบเอ้ยทริปนี้เราเดินทางไปตรงนี้รถเสียอาการนี้มีเพื่อนในกลุ่มเข้ามาช่วย
เราก็จะรู้ ใช่ครับ
ตอบช่วยแนะนำวิธีการ
ใช่ครับก็เหตุผลหนึ่งที่เราตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับกลุ่มเราก็จะเริ่มจากเมื่อก่อนเราใช้ Benz รุ่น 126 กันนะครับแล้วก็พอมาตอนหลังเนี่ยพอ126มาเริ่มเก่าลงเราก็เริ่มขายออกไปแล้วก็จะเริ่มมีหลายรุ่นเข้ามาสมาชิกก็แบบ
ครับ ก็เริ่มแบบ มีหลายๆรุ่นเข้ามา หลากหลายมากขึ้น
หลากหลายมากขึ้นแล้วก็
ครับ
มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ เป็นกลุ่มที่เป็นเฉพาะรุ่นแล้วก็เลยเป็นกลุ่มที่ตั้งชื่อขึ้นมาเป็น
เฉพาะ
Happy Benz ที่เราใช้รถ Benz อย่าง happy นะครับ
อ่า
แม้ว่าเราจะต้องซ่อมกันบ้างแม้ว่าเราจะต้องดูแลกันบ้างก็ต้องดูแลกันไปนะครับ
ครับผม แล้วก็วันนี้มี meeting ของกลุ่ม
วันนี้เป็น meeting นะครับชื่อจิบกาแฟชมดาวนะครับว่ามีคนถามว่าจิบกาแฟก็คือจิบกาแฟชมดาวทำไมจัดตอนเช้าดาวนี่คือดาวสามแฉกนะครับ
เล็กๆอ่า
อันนี้เราจัด
Mercedes-Benz มันคือดวงดาวบนท้องถนนนั่นเองนะครับ
ใช่ครับครั้งนี้เราจัดกันเป็นครั้งที่9แล้วนะครับ
<laughs> อ๋อครับ
ฮะก็คือจริงๆแล้วก็วนกันไปแต่ละกลุ่มนะครับก็จะมีกลุ่ม
ครับ
w124 นะครับกลุ่ม clk
อ๋อ
นะครับที่จัดแบบนี้นะครับก็สลับกันไปอย่างอาทิตย์ที่แล้วเราก็จัดของ124ไปจัดที่แถวสุวรรณภูมิ
ครับ อ๋อครับ
ครับรอบที่แล้วประมาณ40กว่าคันแต่สถานที่เขาจะกว้างกว่านี้
อืม ครับ
นะครับก็เลยพอมาวันนี้ก็เปลี่ยนเป็นรวมรุ่นบ้างนะครับในนามของ
ครับ
Happy Benz นะครับก็จิบกาแฟชมดาวก็ติดตามได้เรื่อยๆนะครับในตามกลุ่มต่างๆครับ
ในเพจด้วย ชื่อเพจใน Facebook ก็คือ Happy Benz เลย
Happy Benz แล้วครับแล้วก็มีวงเล็บนะครับ expect the unexpected นะครับก็คือเราจะคาดหวังในสิ่งที่มันอาจจะไม่เกิดขึ้น
อ่า เดี๋ยวเราขึ้น
นะครับ
ลิงก์ไว้ข้างล่างเนาะให้คนที่รักแล้วก็
ได้ครับ
happy กับ Benz เนี่ยได้เข้ามาดู
ใช่ นะครับแล้วก็ปรึกษาปัญหาก็สามารถปรึกษาปัญหาในกลุ่มได้นะครับก็จะมี
นะครับ ได้
ช่วยกันตอบช่วยกันอะไรนะฮะทุกคนนี้ก็คือมีประสบการณ์ในการซ่อมมาแล้ว
ครับผม มีมาเพิ่มอีกหนึ่งคันอ่า
นะครับคันนี้เป็น R129 นะครับจะเป็น
อืม
SL นะครับ
ครับผม
วันนี้เราก็จะเชิญจากหลายกลุ่มเพราะว่าแต่สมาชิกแต่ละท่านก็จะมีรถ
หลายๆรุ่น
หลายๆรุ่นก็จะเชิญเพื่อนๆในกลุ่มมาด้วย อย่างผมดูแลกลุ่ม
ครับผม
W124 ผมก็เชิญเพื่อนๆที่เป็นอยู่ W124 มานะครับผมมี
ครับ
clk ผมก็เชิญเพื่อนๆที่เป็นดูมี clk มา
อ่า
อย่างพี่อีกคนนึงใช่
จะได้มารู้จักกันมากขึ้น
พี่อีกคนนึงเขาก็มี SL เขาก็จะเชิญเพื่อนในกลุ่ม
อ่า
SL มาแล้วก็จะบอกต่อๆกันไป
อ่า ครับ
นะครับ
ก็เป็นกลุ่มที่คอยช่วยเหลือกัน
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานแล้วก็ไปดูรถรุ่นต่างๆกันครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับพี่ ครับตอนนี้เราก็อยู่กับคุณกุ๊กนะครับเป็นเจ้าของสถานที่
ครับผม
ที่นี่คือชื่อร้าน
บางกอกดอยคาเฟ่ครับ ก็คืออยู่ในอาคารบางกอกเดราม่านะครับอาคารสร้างเหมือนโรงหนัง
อ่า
แต่ว่าเรามีร้านกาแฟชื่อบางกอกดอยคาเฟ่ก็เป็น
ครับ บอก
จุดสตาร์ทและจุดเริ่มเวลาเขาจะไปขี่ทริปต่างจังหวัด
อ๋อก็จะนัดเจอกันที่นี่
เวลารถมารวมกันจากัวเบนซ์อะไรพวกนี้ก็มารวมกันที่นี่ครับ
ครับ อยู่ตรงไหนครับพี่
อยู่ตรงถนนนครอินทร์ครับ อยู่ตรงข้ามเยื้องตลาดพระราม5 เส้นนครอินทร์
อ่าฮะ ครับ
นะครับ ก็ ถ้าพี่ๆเขาอยู่ในเมืองเขาก็จะชอบขับมา เพราะมันได้ขับมีระยะ
ทางออก ครับ
ก็ขับมารวมกัน
พออยู่ในเมืองปุ๊บมันรวมกลุ่มแล้วขับออกไปยาก
ก็มารวมที่นี่ก่อน
เอามาอยู่ชานเมืองนิดนึงนะครับ
ครับ อยู่ตรงนนทบุรี
ตรงนี้ก็ อยู่หน้าหมู่บ้านอะไรนะครับ
โนเบิลจีโอพระราม5ครับต้องเข้ามาในหมู่บ้านก่อน
อ๋อครับ แล้วก็ยูเทิร์นหน้าป้อมยาม
แล้วยูเทิร์นโอเค
เมื่อกี้ผมมาก็เลยไปนิดนึงเหมือนกันนะ
ครับ ต้องเลยครับเป็นมาตรฐาน
ของร้าน
ถูกครับแม่
<laughs> แต่ร้านสวยข้างในแบบบรรยากาศวินเทจสวยงามมากเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในอีกทีนึง
ครับผม
แต่ว่าของพี่นี่ก็จะมี Benz ด้วย
ใช่ คือเรา มีร้านเราแล้วเราก็ให้เขามารวมกันเราก็ต้องเล่นด้วยนะครับ Benz เราก็มีสองคันสองคัน
อ่า พอเห็นบ่อยๆแล้วก็เลยแบบ
คัน
คัน <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ แต่ว่าวันนี้จอดอยู่คันเดียวเป็น129 SL 129แต่ว่า 107อยู่ในบ้าน
อ่า เดี๋ ยวไปดูหนึ่ง โอเคเดี๋ยวไปดูครับ
โอเคครับ วันนี้ก็จะเป็นพี่ Benz happybenz
และ happybenz ผมเห็นชื่อกลุ่มแล้วแบบ อยากมารู้จัก
ได้แต่ทางนี้ครับทางนี้ อันนี้ลงรถส่วนตัวเลี้ยวซ้ายพี่
อ่าครับ
ครับผม อันนี้อันนู้นนะ129นั่นรถผม อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็964
อืม
ครับ
ครับชอบแนวคลาสสิก
ครับผม
คันนี้เล่าที่มานิดนึงได้ไหมครับพี่
อันนี้เป็น SL 129รหัส 280นะครับ
อืม
ปี 94 ครับนะครับ ก็เป็นรุ่นที่ถ้าคนเล่น SL ก็กำลังอาจจะน้อยหน่อย แต่ stable ใช้งานสะดวกสบายแอร์เย็นเพลงเพราะ
ครับ
เป็นรุ่นที่ยังขับสบายเหมือนกับรถใหม่ อัตรากินน้ำมันไม่มากนะครับ รุ่นนี้ก็ถ้าในพิกัดเดียวกันก็จะมี 500 นะครับ 500 ก็จะ
ครับที่เห็นเยอะๆก็จะเป็น 500
โหดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่รถผมนี่เน้นเดิมๆนะครับไม่ได้แต่งอะไรก็จะเป็นแบบ
อ่าสวย ใช่ครับ เน้นใช้ งาน
basic basic ใช่ เน้นมาตรฐาน basic ครับ
ก็ใช้อยู่เป็นประจำใช่ไหมครับ
ใช้ประจำใช้ประจำคือจริง ๆ มันเป็นรถที่ stable มาก คือถ้าซ่อมจนจบแล้วเนี่ย ต้องบอกว่ามันก็ต้องซ่อมนะพอซ่อมจนจบปุ๊บมันก็สามารถใช้งานแบบ
ใช่ใช่ใช่
ความร้อนไม่ขึ้น แอร์เย็น ขับดี หลังคาเปิดสบายนะครับ ประมาณนี้
ครับผม
ครับ
โอเค ขอบคุณครับ ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับ
อันนี้สัมภาษณ์น้องกายนะครับ น้องกายเป็น Product Expert
สวัสดีครับ อาจจะเคยผมกันบ้างแล้วนะครับ วันนี้
กายเป็นตากล้องให้ผมด้วยนะครับ แต่วันนี้กายเป็นคนชักนำผมมาที่กลุ่มนี้นะครับ
ครับ นะไหนๆเรามีความชอบเดียวกันก็ต้องมาเข้าร่วมความชอบเดียวกันนะครับ วันนี้เป็นวันดีครับ อันนี้เป็นครั้งแรกของผมกับพี่ไก่เหมือนกัน วันนี้เรามา
ของกายเป็นรถรุ่นอะไรเนี่ย
โอ้ ไม่พูดก็คงไม่ได้เนาะอันนี้มันเป็น 211 Estate ครับ แต่ว่าคันนี้ที่ผมชอบอ่ะ มันเป็นเครื่องดีเซลด้วย ค่อนข้างหายากครับผม แล้วก็ใช้งานได้ทุกวัน ก็
น้องกาย
ครับ
อายุเท่าไหร่
จริงๆ ตอนนี้อายุ 24 ครับผม
แล้วทำไมชอบแบบรถแบบ Benz ที่เป็น เก่าๆคลาสสิกแบบนี้
คือผมว่ารถ Benz นะ แต่ละคันแต่ละรุ่นเนี่ยเขามีเสน่ห์ของเขา แต่สำหรับคันนี้ถ้าถามว่าทำไมผมมองว่ามันใช้ได้ทุกวัน มันอเนกประสงค์ ขับไปไหนก็ได้ ใช้งานได้หลายรูปแบบครับ
เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
อ่าได้เลยครับผม
ครับ
โอเคครับพี่ขออนุญาตพี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับ ผมเก่งนะครับ ทำอู่อยู่ที่ลพบุรีครับชื่อ KS Garage ครับ
อยู่ตรงในเมืองเลยใช่ไหมพี่
อยู่ในเมืองครับ
บอกตำแหน่งนิดนึงเผื่อมีลูกค้าอยากจะไป
ก็อยู่ ง่ายๆครับอยู่ตรงข้ามโชว์รูมโตโยต้าลพบุรี
ถ้าวิ่งเข้าเมืองจากถ้ามาจากสระบุรีใช่ไหมครับพี่
อยู่ขวามือต้องกลับรถครับ
โอเคครับผมวันนี้ของพี่ก็จะเป็นรุ่นนี้
ครับเป็น W124 ตัว Estate ครับ
ความพิเศษของคันนี้ก็จะเป็นเครื่องดีเซลด้วย
ครับเป็นเครื่องดีเซล5สูบนะครับแล้วก็ตัวรถก็เอามาทำใหม่ที่อู่ทั้งหมดก็จะมีทำงานช่วงล่างตัวถัง แล้วก็ทำภายในครับ
ได้ ก็จริงๆผมก็ชอบ124เหมือนกันคือคนที่อาจจะชื่นชอบใน Benz ที่เป็นแบบคลาสสิก ที่แบบดูแลง่ายใช่ไหมพี่
ก็
ระบบอะไรไม่ได้ซับซ้อนอะไร
ต้องเรียกว่า 124เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบ เป็นรถที่ เขาเรียกว่า modern classic มันใช้ได้ดูไม่เก่าร่วมสมัยแล้วก็อะไหล่เยอะ ซ่อมบำรุงง่ายไม่จุกจิก ครับ
สำหรับคนที่แบบอาจจะเริ่มแบบอยากจะลองมาสัมผัสรถ Mercedes-Benz นะครับ ชื่นชอบในดวงดาวก็124ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่แบบน่าสนใจแล้วก็ดูแลง่ายนะครับ พี่เก่งใช้มาก็
ก็
นานยังครับคันนี้ได้มานานยัง
คันนี้ได้มาประมาณ3ปีแล้วครับ ก็จริงๆมันก็มีตอนแรกได้2ประตูมาก่อน แล้วก็มาได้แวนแล้วก็มามี4ประตูอะไรเงี้ยแต่ก็คนที่เล่น124ก็อยากจะมีให้ครบแต่ที่เป็นความฝันก็คือคาบิโอเลต
ยังไม่เจอ
ไม่เจอครับราคามันเกินเอื้อม
<laughs> มันขึ้นเรื่อยๆ
รถมันมีน้อยครับรถมันมีน้อยมันมีน้อยมันมีน้อยจนทำให้คนที่กลับมาเล่นนะก็คือ ตามหากันพอตามหาราคาก็ขึ้นสูง
หา ตามหา ครับ ผมก็อาจจะได้สัก4ประตูไปก่อน <laughs> เบสิกก่อน
<laughs> สี่ประตูก็ขับสนุกแล้วครับ
ครับผม
ครับครับ
ก็ยังไงเดี๋ยวถ้าได้รถยังไงเดี๋ยวผมมีไปถ่ายไปให้พี่เก่งช่วยทำเดี๋ยวไปถ่ายรีวิวที่อู่พี่เก่งกันนะครับ <laughs> สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับพี่
ได้ครับยินดีครับยินดี ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับนี่ก็เป็นกลุ่มของคนที่รักใน Mercedes-Benz นะครับใน ดวงดาวที่ผมชอบนะครับก็ เป็นการ meeting นะครับลูกค้า ผู้ใช้ Benz นะครับก็จะมาแบบพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับของรถแต่ละคันนะครับว่ามีตรงไหนเครื่องอะไรเดิมๆเป็นแบบไหนแล้วทำอะไรมาบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับ ถ้ามีกิจกรรมแบบนี้อีกแล้วผมมีโอกาสว่างนะครับผมก็จะไปถ่ายบรรยากาศในงานของแต่ละคลับของ Mercedes-Benz มาให้ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ รถใหม่ก็ขายนะครับอย่าลืมนะครับโทรหาผมได้ที่เบอร์ 0946515697 ครับ Line ID kaibenz KAIBENZ นะครับ สำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบใน Mercedes-Benz ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมไว้นะครับแล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ